ศาสนวิหารสำคัญแห่งนี้นะก็เป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์รวมของมิสซังกรุงเทพของเรานะครับ ที่จริงก็ไม่ใช่แค่มิสซังนะครับก็เป็นศาสนาจักรท้องถิ่น ของประเทศไทยด้วยนะครับ ก็ความศรัทธาต่อแม่พระเป็น ความศรัทธาที่พวกเราทุกคนนะครับคริสตชนเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับทีนี้ก็พออยากจะให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้เรื่องราวของ แม่พระประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ ประเทศไทยของเรานะครับ
สำหรับโอกาสพิเศษในปีนี้เนี่ยเราได้ มาร่วมกันที่นี่นะครับเพื่อ ระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่พระคุณเจ้าเลเนแปรอสนะครับก็ได้ถวายประเทศไทยแก่แม่พระนะครับทำไม เราจึงจำเป็นต้องถวายประเทศเนี่ยแด่แม่พระย้อนขึ้นไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อ300กว่าปีก่อน ในสมัยของสมเด็จพระเพทราชานะ เคยได้ยินชื่อสมเด็จพระเพทราชาป่ะ ยุคสมัยหลังจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับตอนนั้นน่ะ มิชชันนารี9คน กับพวก brother อีก21คน โดนจับครับ โดนจับขังเอาไว้ประมาณ2ปี นะครับขังเอาไว้บนเกาะด้วยนะแล้วก็ล่ามโซ่ นะทีนี้เนี่ย วันหนึ่งนะครับหลังจากผ่านไปประมาณ2ปีเนี่ยสมเด็จพระเพทราชาได้ปล่อยตัว บรรดามิชชันนารีมีทั้งพระสังฆราชลาโนนะครับและมิชชันนารีอื่นๆเนี่ยออกจากห้องขัง นะครับวันนั้น ตรงกับวันที่15สิงหาคม นะครับเพราะฉะนั้นเป็นวันที่มีความสำคัญในความ เข้าใจของบรรดามิชชันนารีนะครับและหลังจากนั้นอีกประมาณ3วันเนี่ย พระคุณเจ้าลาโนได้แต่งบทภาวนาบทหนึ่งขึ้นเพื่อถวายมิสซังและคริสตชนไทยเนี่ยแด่แม่พระ นะครับให้แม่พระเป็นผู้ดูแล หลังจากนั้นก็ ผ่านพ้นไปครับจนถึงสมัยรัชกาลที่5นะครับในสมัยรัชกาลที่5เนี่ย พระคุณเจ้าหลุยส์เว นะครับได้ถวายอีก นะครับคราวนี้ไม่ได้ถวายให้แม่พระ แต่ถวายให้กับดวงพระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้านะครับถวายทั้งประเทศเลยยกถวายนะครับในปี 1883 คริสตศักราช 1883 23 หลังจากนั้นนะครับเวลาก็ผ่านพ้นไป จนกระทั่งถึงสมัยของพระคุณเจ้าเลเนแปรอสนะครับ ถ้าจำไม่ผิดบางโรงเรียนที่ พวกหนูๆนั่งอยู่ที่เนี่ยพระคุณเจ้าแปรอสเป็นคนก่อตั้งโรงเรียนด้วย โรงเรียนอะไรครับ เซนต์ราฟาเอลนะครับเพราะว่ามีชื่อตึกด้วยใช่ไหม เลเนแปรอสนะครับพระคุณเจ้าเนี่ย ดำริว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังเติบโตนะครับ กำลัง เจริญในความเชื่อขึ้นเรื่อยๆนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีผู้อุปถัมภ์ที่เป็นทางการของพระศาสนจักร ดังนั้นเนี่ยนะครับในปี 1924 ก็ถึงปีนี้ 2024 กี่ปีแล้วครับ กี่ปีแล้ว 100 ปีพอดี นะครับในปีนี้เนี่ยนะครับในเดือนพฤศจิกายน นะครับพระคุณเจ้าก็ได้เข้าเงียบกับบรรดาพระสงฆ์ ที่อัสสัมชัญนี่แหละ นะครับและก็ตกลงกันว่าจะถวายประเทศไทยและพระศาสนาจักรไทยแด่แม่พระ นะครับพระนางพรหมจารีมารีโดยถวายพระนามให้แก่แม่พระเป็นพระนามพิเศษนะครับว่านางพญาเจ้าแห่งเมืองไทย นะครับก็คือเป็นพระราชินีของประเทศไทย แต่เป็นพระราชินีที่อยู่ในสวรรค์นะครับไม่ใช่พระราชินีที่อยู่บนโลก โดยนะครับ พระคุณเจ้าได้สั่งบอกว่า ในปีถัดมาคือปี 1925 ให้คริสตชนทุกคนในประเทศไทย สวดบทภาวนาพิเศษ เพื่อถวายทั้ง พระมหากษัตริย์ถวายประเทศถวายเด็กๆถวายคุณครูนะครับครูคำสอนถวายพระสงฆ์ซิสเตอร์ และ ชาวไทยทุกคนให้อยู่ในความคุ้มครองของแม่พระ อันนี้คือ หลุมศพเดิมของคุณพ่อบุญเกิดกิจบำรุงท่านถูกฝังอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็อันนี้คือป้ายที่เคยอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเขาบอกว่านิโคลัส กิจบำรุงเกิดบวชตาย และประโยคนี้คือเขาบอกว่า คุณพ่อได้เสียชีวิตในคุกก็ฝังอยู่นี่แหละ
เปิดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อันนี้คือมันเต็มแล้วเราจะเปิดได้แต่เฉพาะช่องที่มันยังมีช่องว่าง แต่เนี้ยเต็มแล้วพระคุณเจ้าเลเนมารียอแซฟแปลอสนะครับกับพระคุณเจ้าหลุยส์โชแลง 1952 เพราะฉะนั้นโรงเรียนเซนต์ราฟาเอลก็ก่อตั้งก่อน